แล้วก็ฝากซื้อตั๋วหนัง ขำอะไรวะ ฝาก
แล้ววันนี้
จะทำ แกขำอะไรวะ
แล้ววันนี้เรียนอยู่ใช่ไหมคะทุกคน
อะไรเรียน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 
เรียน แล้ววันนี้แบบเรียนร้องเพลงอยู่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้น้องเกรซก็แบบพี่ช่วยหนูอัดเสียงหน่อยได้ไหมก็เลยเข้ามา แล้วหนูก็กินข้าวกันอยู่ก็แบบรีบกินเสร็จปุ๊บเนาะ น้ำลาย คือน้ำลายไม่ลง
โอ้ยน้ำตาไหล
น้องก็บอกว่าโอเคพี่ช่วยอัดหน่อยช่วยฟังหน่อย
เออ
ก็นั่งฟัง
ไม่จบอะคืนเนี้ยไม่จบ
หันหน้า
เร็วเราฟังอยู่
พอหันหน้าไปหาเขาฟังก็หลุดขำออกมาตอนที่น้องกำลังอัดเสียงอยู่แบบขำแบบไม่มีเสียงขำแบบ
ไม่ เธอขำอะไรฉันนั่งเฉยๆ
เราไม่ได้นั่งเฉยๆทำอะไรสักอย่าง
ฉันนั่งเฉย ไม่คือทุกคนเอิร์ธอะบอกว่าแค่มองหน้าหนูก็ขำแล้ว
อืมใช่แล้วก็หยุดขำไม่ได้เลย เหนื่อยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคน โอ๊ยแกหยุดขำดิ โอเค ขำอะไรวะ เฮ้ย เหม็นขำเลยขำเลยวะ ไม่ได้ตลกขนาดนั้น เธอดูท่าฉันสิ ทำไมทำไม
ไม่วันนี้ใช่ไหมทุกคนแบบตอนนั้นกินอาจจะ อยู่แล้ว เขามาหาก็แบบว่ากินเพิ่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบก็เลยจะกินน้ำค่ะทุกคนแล้วน้องเก๊ก็อัดเสียงอยู่แล้วก็บอกว่าอ่ะอัดแล้วนะ น้องกด record แล้วอยู่ดีๆท้องเขาบ้าก็ร้องขึ้นมาเออ
ไม่คือแบบเวลาอัดเสียงอะเราจะปิดทุกอย่างเลยแล้วแบบแล้วห้องมันจะเงียบมากแล้วไม่จะไม่ได้มันคือเสียงแบบ เหนื่อย
ไม่มันเสียงแบบอืม
ไม่เห็นเลื่อนหน้าขำตัวไหนเลย
ไม่แล้วมันมาจังหวะที่แบบทุกคนเงียบแล้วหนูก็หันหน้าไปหาแบบหนูอัดเสียงอยู่
มันไม่เข้าไปหรอก